เรามาทดลองปั่นจักรยานแม่บ้านจักรยานไฟฟ้าญี่ปุ่นแม่บ้านยี่ห้อ Air Bike นะครับ เฟรมอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวมาทดลองปั่นกันนะครับ ขาตั้งคู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจหน่อยนะครับ ตอนนี้ว่าเราจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ร่วมกับแรงขาที่เราปั่นแล้วนะครับ มีเกียร์นะครับ6เกียร์ นะฮะถีบไป1รอบ2รอบ3รอบนะฮะดึงแล้วนะครับ ไปแล้วครับ โอ้รถเร็วเลยนะครับดึงพุ่งไปเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวต้องเบรกนะครับรถมันไหลยาวเลย เดี๋ยวมาดูตรงมุมนี้อีกทีนะครับ ปิดสวิตช์ไฟหน่อย คนแรงขาไม่ดีก็มีตัวช่วยแล้วครับรอบนี้นะฮะ ปิดสวิตช์เนี่ยปิดสวิตช์กุญแจไว้ ระดับแสดงแรงดันไฟในแบตเตอรี่นะฮะจาก E ไปถึง F เลยนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จให้ด้วย ครับมีที่ชาร์จให้ แบตเตอรี่ก็แบตเตอรี่ทั่วไปแบตเตอรี่จักรยานยนต์ทั่วไป ออกตัวปุ๊บถีบไปมันก็มีแรงฉุดเลยนะครับ ดีเลยนะครับ ไปแล้วครับเนี่ยครับ ผมถีบไป3ทีรถมันดึงเลยนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โห เมื่อวานปั่นครั้งแรก ค่อนข้างแปลกใจนะไม่เคยปั่น รถไฟฟ้าแบบนี้ก็ไม่เหมือนกับรถพวกยามาฮ่าพวกซันโยนะครับ เนี่ยไปแล้วครับแรงดึงมันมาแล้ว